สวัสดีค่ะ FC วันนี้มูเล่อร์นกสัตว์เลี้ยงแสนรักมาสวัสดีค่ะ คิดถึงมูเล่อร์ไหม มูเล่อร์แม่ไม่ค่อยสบาย แม่โมนาไม่ค่อยสบาย มูเล่อร์ก็เลยไม่ได้ ทำคลิปมาหาเพื่อนเพื่อนพี่น้อง FC เนาะ มูเล่อร์ขอฝากเนื้อฝากตัว รักมูเล่อร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักตัวเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นแน่เซฮัลโหล มูเล่อร์ยกเท้าทำไมลูก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นพลังและกำลังใจให้เราสองชีวิต ในต่างแดนเนาะ มูเล่อร์นกสัตว์เลี้ยงแสนรักกับแม่โมนาพาแซบ ByMona ค่ะ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเนาะ มูเล่อร์ก็จะมาทักทายและกลับไปหาเพื่อนๆ พี่น้อง FC ทุกคนที่ทำช่องเนาะ ฝากเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้เนาะ แล้วมูเล่อร์จะกลับไปหานะคะ แต่มูเล่อร์จะไม่กลับไปทันทีในวันนี้เนาะ อาจจะกลับสักวันสองวันสามวันเนาะ แต่ยังไงมูเล่อร์บินไปหาทุกคน แน่ๆเลยค่ะ วันนี้ก็มาทักทายเนาะ เดี๋ยวแม่โมนาจะออก ไปทำความสะอาดข้างนอกบ้าน ก็เลยให้มูเล่อร์อยู่ในกรงเหมือนเดิม มูเล่อร์ยังเปิดกรงไม่ได้เนาะ วันนี้แม่ไม่ได้อยู่ในบ้านกับมูเล่อร์ วันนี้อากาศดีสังเกตจากแดดเนาะ แดดข้างหลังมูเล่อร์นี่ แดดดีมากเลย มูเล่อร์ก็ไม่อยู่เฉยเลยอะ่ะ <laughs> มูเล่อร์จ๋า สวัสดีสิคะ มูเล่อร์ ไหนดูสิ ทำอะไรอยู่ เธอทำอะไรอยู่ มูเล่อร์ อันแน่ อันแน่ จะกัดอีกแล้วนั่นน่ะ ตาหวานเชียวนะเราอ่ะ ช่วยแม่ทำความสะอาดกระจกหน่อยไหมวันเนี้ย ช่วยแม่โมนาทำความสะอาดกระจกหน่อยไหม เสียงดัง ยกเท้า ยกเท้า มูเล่อร์ยกเท้า วันหยุดแทนที่แม่จะได้หยุดแม่ก็ไม่ค่อยสบาย เนาะมูเล่อร์เนาะ แม่ไม่ค่อยสบาย มูเล่อร์อย่าดื้อนะ แม่โมนาไม่สบาย มูเล่อร์อย่าดื้อนะคะ มูเล่อร์น่ารัก มูเล่อร์ไม่ดื้อเนาะ มูเล่อร์ไม่ดื้อแม่เลย มูเล่อร์น่ารัก มูเล่อร์น่ารักใช่ไหมลูก สะบัดขนใหญ่ มูเล่อร์จ๋า